สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป หก ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด เจ็ดจุดแปด นะคะ หน้า ห้าสิบสอง ค่ะ ซึ่งข้อที่หนึ่งเนี่ยให้แสดงวิธีหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ในวิธีทำเขาจะให้แพทเทิร์นการเขียนตัวหนังสือมาแล้วนะคะ เราก็ลองมาช่วยกันวิเคราะห์ดูเลยเนาะ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งย่อยนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม โอ บี อี ซี นะคะ มีด้าน โอ อี เป็นเส้นทะแยงมุมนะคะ หรือเรียกว่าส่วนของเส้นตรง โอ อี เนี่ย เป็นเส้นทะแยงมุมยาว หก เซนติเมตร โอ อี ก็คือเส้นนี้ค่ะ นี่ครูฝ้ายจะใช้สีขีดไปเลย นี่นะคะ หก เซนติเมตร พอเราลากเส้นทะแยงมุม เราก็จะแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปบนล่างนะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านบนนะคะ กับรูปสามเหลี่ยมด้านล่าง แบ่งสี่เหลี่ยม โอ บี อี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปได้แก่ รูปสามเหลี่ยมด้านบนก็คือสามเหลี่ยมที่ชื่อว่า อะไรคะ O อ่ะ ด้านบนหรือหรือล่างก่อนก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเด็กๆอยากเลือกด้านล่างก็เป็นก็เป็นอะไรคะ โอ บี อี นะคะ สามเหลี่ยม โอ บี อี สามเหลี่ยมด้านล่างเนี่ยมีฐานฐานเดียวกันค่ะ รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่ถูกแบ่งจะเป็นฐานที่ฐานเดียวกันก็คือเส้นสีส้มนี้ ก็คือเส้นทะแยงมุมเมื่อกี้นี้หกเซนติเมตรนะคะ มีฐานยาวหกเซนติเมตรและความสูงความสูงของรูปสามเหลี่ยม โอ บี อี ด้านล่างก็คือสามเซนติเมตรใส่ลงไปเลยนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่สองก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านบนค่ะ โอ ซี อี นะคะ มี โอ บี อี แล้วก็จะต้องมี โอ ซี อี มีฐานฐานเดียวกันค่ะ ยาวเท่ากันหกเซนติเมตรแต่ความสูงสูงน้อยกว่า ก็คือสูงเท่าไหร่คะ นี่ที่ชี้สองเซนติเมตรค่ะ ใส่สองเซนติเมตรไป เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม โอ บี อี ซี เกิดจากพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านล่างกับด้านบนบวกกันนะคะ ก็คือสามเหลี่ยม โอ บี อี บวกกับสามเหลี่ยม โอ ซี อี นะคะ แบบนี้ เราก็มาหาพื้นที่เลยค่ะ แยกหาพื้นที่นะคะ พื้นที่ของสามเหลี่ยม โอ บี อี มีพื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ท่องสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐาน คูณสูง ซึ่ง ฐาน คือเท่าไหร่สูงคือเท่าไหร่ดูในรายละเอียดที่เราเขียนเมื่อกี้นี้ฐานหก สูงสาม แล้วก็คิดเลขค่ะตัดทอนได้ก็ตัดนะคะแต่ตัดทอนในใจก็ได้อันนี้ง่ายนะคะเลขนี้ง่ายสองเอาไปตัดหกนะคะเหลือสาม สามคูณสามก็เป็นเก้า ได้แล้ว สามเหลี่ยมรูปที่สองก็คือสามเหลี่ยม โอ ซี อี มีพื้นที่เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐาน คูณสูง ฐาน หกเหมือนกันแต่ความสูงไม่เหมือนกันความสูงของสามเหลี่ยม โอ ซี อี คือสอง สองเซนติเมตรนะคะแบบนี้ หาพื้นที่ออกมาได้เป็น หกนะคะหก ดังนั้น สี่เหลี่ยม โอ บี อี ซี มีพื้นที่เป็นเท่าไหร่คะจับบวกกันเลยค่ะเอาพื้นที่ ของสามเหลี่ยมบนกับล่างบวกกันก็คือเก้าบวกหก เท่ากับ สิบห้า หน่วยเป็น ตารางเซนติเมตรนะคะตรจุดสมจุดตอบเลยค่ะ สิบห้า ตารางเซนติเมตร แบบนี้นะคะ เรียบร้อยละ อ่ะต่อในข้อด้านล่างค่ะเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่ามีสี่เหลี่ยมมาให้ให้เราแบ่ง รูปสี่เหลี่ยมออกเป็นสามเหลี่ยมสองรูปโดยใช้เส้นทแยงมุมที่เขากำหนดให้ก็คือสี่เหลี่ยม บี แอล ยู อี มี เส้นหรือว่าด้าน บี ยู เป็นเส้นทแยงมุมยาวห้าเซนติเมตรนะ บี ยู ลากเลยค่ะ ตัด สี่เหลี่ยมออกเป็นสามเหลี่ยมสองรูปซ้ายขวานะคะ เส้นทแยงมุมนั้นยาวห้าเซนติเมตรก็คือเส้นสีส้มที่ครูฝ้ายลากไปเมื่อกี้เนี่ยยาวห้าเซนติเมตรนะคะ จากนั้นค่ะ แบ่งรูปสี่เหลี่ยม บี แอล อี ยู เป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปได้แก่สามเหลี่ยมอะไรคะสามเหลี่ยมทางซ้าย กับสามเหลี่ยมทางขวานะคะ บี ยู แอล กับ บี ยู อี อ่ะ บี ยู แอล กับ บี ยู อี อ่ะมาดู บี ยู แอล ก่อน สามเหลี่ยม บี ยู แอล มีฐานฐานฐานเดียวกันก็คือสีส้มยาวเท่าไหร่คะโจทย์ให้มาว่าห้าเซนติเมตรอ่ะเขียนห้าความสูงคือเส้นนี้ค่ะ สามจุดสอง จากนั้นค่ะดูรูปถัดมาสามเหลี่ยม บี ยู อี ฐานเดียวกันค่ะห้าเซนติเมตรเหมือนกันความสูง สองจุดหก เซนติเมตร อ่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยม บี แอล ยู อี เท่ากับพื้นที่ของสามเหลี่ยม บี ยู แอล บวกกับพื้นที่ของสามเหลี่ยม บี ยู อี นะคะ สามเหลี่ยม บี ยู แอล มีพื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูง ฐานคือ ห้า เหมือนกันนะคะ ความสูงคือ สามจุดสอง ถ้าเป็นสามเหลี่ยม บี ยู อี พื้นที่สูตรเหมือนกันนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงที่ครูฝ้ายเขียนสูตรอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เด็กๆจำสูตรให้ได้นะคะ ฐานคือ ห้า เซนเหมือนกันแต่ความสูง สองจุดหก คิดเลขออกมาเลย เท่าไหร่เอ่ย เศษหนึ่งส่วนสองคูณห้าคูณสามจุดสอง ไปคิดเลขเลยนะคะ ได้เท่ากับ แปด ใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่า ตัดทอนได้ ห้าคูณหนึ่งจุดหก ก็คือ แปด นะคะ ยังไม่ต้องใส่หน่วยก็ได้ เดี๋ยวมาใส่หน่วยตรงบรรทัดสุดท้ายนะคะ อันนี้ เอา สอง ไปตัด สองจุดหก คือ หนึ่งจุดสาม เอา ห้า คูณ หนึ่งจุดสาม ก็เป็น หกจุดห้า นะคะ หกจุดห้า จากนั้นเราก็นำพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยมาบวกกันจะได้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะ ดังนั้นสี่เหลี่ยม บี แอล อี ยู มีพื้นที่ แปด บวก หกจุดห้า เท่ากับ สิบสี่จุดห้า นั่นเองค่ะ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร ตอบเลยนะคะว่าข้อที่สองนี้มีพื้นที่ สิบสี่จุดห้า ตารางเซนติเมตรค่ะ สิบสี่จุดห้า ตารางเซนติเมตร แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะ มาต่อกันในข้อที่สามและข้อที่สี่นะคะ ซึ่งมีวิธีการเขียนเหมือนหน้า ห้าสิบสอง เลย แต่ว่าเขาจะไม่ให้ตัวข้อความมาแล้วเราต้องเขียนเองนะคะ ข้อที่สามค่ะ สี่เหลี่ยม แอล ไอ เค อี มีด้าน อี ไอ เป็นเส้นทแยงมุมยาว แปด วา ตรงนี้นะคะ แปด วา ตรงนี้เป็นวา แล้วก็ให้ความสูงของรูปด้านบน สอง วา ความสูงของรูปด้านล่าง สี่ วา เราก็เขียนเลยค่ะว่าแบ่งค่ะ เหมือนตัวอย่างในหน้าที่แล้วนะคะ แบ่งสี่เหลี่ยม L I K E เป็น ครูฝ้ายเขาย่อคำว่ารูปสามเหลี่ยมเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยม สองรูป ได้แก่ สามเหลี่ยมรูปแรกก็คือสามเหลี่ยม อะไรคะ E K I สามเหลี่ยม E K I อ่ามีฐาน ยาว นี่ค่ะ E I เป็นฐานนะคะ ก็คือ แปด วา สูง สอง วา นะคะ อีกรูปหนึ่งสามเหลี่ยม E L I มีฐาน ยาว แปด วา เช่นกันนะคะ แปด วา สูง ความสูงของรูปด้านล่างคือ สี่ วา เพราะฉะนั้นพื้นที่หาได้นะคะ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมครูฝ้ายขอเว้นบรรทัดหนึ่งนะคะ พอทอสี่เหลี่ยม L I K E เท่ากับ พอทอสามเหลี่ยม E K I บวกกับ พอทอพื้นที่นะคะ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม E L I แบบนี้ แล้วเราก็แยกนะคะ ว่าสามเหลี่ยม E K I มีพื้นที่ เท่ากับ ย่อนะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานคือเลขอะไรเขียนลงไปเลยก็ได้นะคะ ฐานคือ แปด นะคะ ความสูง สอง นะคะ สามเหลี่ยม E L I มีพื้นที่เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานแปดเหมือนกันความสูงสี่ แล้วก็คิดเลขนะคะ ตัดทอนได้ก็ตัดทอน อันนี้เหลือแปด อันนี้ได้เท่าไหร่คะ สิบหก นะคะ จากนั้นเราก็รวมพื้นที่ค่ะ ดังนั้นค่ะ ครูฝ้ายขอเขียนบรรทัดล่างนะคะ ให้มีพื้นที่พอ หรือต่อต่อก็ได้อะต่อก็ได้แต่เว้นบรรทัดหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ ครูฝ้ายขอเขียนคำว่าเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยม L I K E มีพื้นที่พอทอเท่ากับ แปด บวกกับ สิบหก ได้เป็นเท่ากับ ยี่สิบสี่ ตรออะไรคะ ตารางอะไร แต่ละด้านเป็นวาใช่ไหม โจทย์กำหนดเป็นวา เพราะฉะนั้นก็เป็นตารางวา ตอบเลยค่ะ ตอบ สรุปคำตอบว่า ยี่สิบสี่ ตา รางวา จบแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เนาะข้อที่สาม ต่อในข้อที่สี่เลยนะคะ ข้อที่สี่เนี่ยก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมรอชมนะคะรอชมมีเส้นอม แนวตั้งเนี่ยเป็นเส้นทแยงมุม ยาว หกจุดสี่ เมตร เราก็จะแบ่งเป็นสามเหลี่ยมซ้ายขวานะคะสองรูป ก็เขียนเลยค่ะแบ่ง รูปสี่เหลี่ยมรอชม เป็น รูปสามเหลี่ยมสองรูปได้แก่ สามเหลี่ยม อะไรคะรออม มีฐาน ยาวเท่าไหร่คะรออม อมก็คือ หกจุดสี่ เมตร ความสูงเท่าไหร่คะสูง ตรงนี้ค่ะ สามจุดสอง เมตร สามเหลี่ยมรูปที่สองคือสามเหลี่ยม ชอม มีฐาน ยาว หกจุดสี่ เมตรเหมือนกัน ความสูง สองจุดแปด เมตร แบบนี้นะคะ พื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยม รอชม เท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ย นะคะรออม บวกกับ พื้นที่สามเหลี่ยมชอมนะคะ แบบนี้เลย เราก็แยกหาค่ะสามเหลี่ยมรออม มี พื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานคือ หกจุดสี่ ความสูงคือ สามจุดสอง เอาคิดเลขเลยค่ะเป็นทศนิยมก็คิดได้นะ แล้วก็ขอเว้นบรรทัดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะชนกันสามเหลี่ยมชอม มีพื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ฐานคือ หกจุดสี่ สูงคือ สองจุดแปด คิดเลยนะคะตัดทอนแล้วก็คิดเลขออกมานะคะจะได้ว่าสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมรออมเอาเศษหนึ่งส่วนสองคูณ หกจุดสี่ คูณ สามจุดสอง ได้เท่าไหร่เอ่ย สิบจุดสองสี่ นะคะ สิบจุดสองสี่ รูปด้านล่าง เศษหนึ่งส่วนสองคูณ หกจุดสี่ คูณ สองจุดแปด ก็คือ แปดจุดเก้าหก นะคะ ถ้าใครที่ไม่แน่ใจก็ขอให้ไปตั้งคิดเลขนะคะ ไปตั้งคูณในกระดาษทดนะคะ เพราะว่ามันเป็นการคูณแบบทศนิยม แล้วก็มีสองหลักคูณสองหลักเนาะ จากนั้นค่ะ สรุปคำตอบค่ะ เพราะฉะนั้น รูปสี่เหลี่ยม รอชม มีพื้นที่เท่ากับ เอาพื้นที่สามเหลี่ยมสองรูปบวกกัน สิบจุดสองสี่ บวกกับ แปดจุดเก้าหก บวกกันได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สิบจุดสองสี่ บวก แปดจุดเก้าหก ค่ะ ตั้งบวกค่ะ เวลาบวกหรือว่าลบต้องดูที่จุดจุดจุดให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ตั้งจุดให้ตรงกันแล้วบวกลงมาได้ สิบเก้าจุดสองศูนย์ หรือ สิบเก้าจุดสอง ก็ได้นะคะ หน่วยเป็นตรมตารางเมตร เพราะเขาให้ความยาวแต่ละด้านเป็นเมตรมานะคะ สรุปคำตอบเลยค่ะ ตอบ สิบเก้า จุดสองศูนย์ ตารางเมตรนะคะ แบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้า ห้าสิบสอง และหน้า ห้าสิบสาม นะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะครูฝ้ายจะขอขอแบ่งแบบฝึกหัด เจ็ดจุดแปด ออกเป็น สอง คลิปนะคะ ก็เดี๋ยวไปรอติดตามข้อถัดไปในคลิปหน้านะคะ เนื่องจากคลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวพอสมควรแล้ว เดี๋ยวขอตัดเป็น part ที่สองในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้แบบฝึกหัด เจ็ดจุดแปด part ที่หนึ่งก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ